สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับลูกปลาอีกครั้งในรายการ IPM Update ค่ะ และในวันนี้ค่ะแน่นอนลูกปลาก็พาคุณผู้ชมนะคะ มาพบกับงานอีเวนต์ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคธุรกิจหรือว่า เอส เอ็ม อี มาฝากคุณผู้ชม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้นไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัทไผ่ร้อยก่อโปรดักชั่นจำกัด โดยผู้จัดหญิงอริยาบัวคง ได้ฤกษ์ดีจัดพิธีบวงสรวงซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุค ณ บริเวณศาลพระพรหม ณ อาคารปฏิบัติการ อสมท โดยทีมนักแสดงเข้าร่วมบวงสรวงอย่างพร้อมเพรียง ภายใต้มาตรการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ติดตามชมซีรีส์เจ้าหญิงหลงยุคได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดช่อง สามสิบ เริ่มตอนแรกวันที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ
เพราะว่าเอ่อเริ่มแรกเลยนะคะพอดีหญิงคุยกับพี่ชายแล้วก็พี่ชายพาไปเจอกับพี่ออสราเมศพ่วงกับคุยกันว่าอยากจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งพี่ออสก็เสนอว่าเป็นเจ้าหญิงหลงยุคไหมเป็นบทประพันธ์ของพี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเอามาทำรีเมคใหม่ก็เลยสนใจก็ได้ทำเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะ
คือเรื่องนี้มันเป็นละครรีเมคอะนะครับเอ่อมันเป็นเรื่องราวของความรักที่มีความผูกพันมาตั้งแต่อีกยุคหนึ่งนะครับซึ่งซึ่งซึ่งตัวนางเอกเนี่ยมีปัญหาเรื่องความรักในยุคยุคก่อน แล้วพอเขามาอยู่ในยุคปัจจุบันเนี่ยเขาได้เจอกับเอ่อตัวพระเอกคือคิมมอนเนี่ยครับมันเป็นมันดันไปหน้าเหมือนกับยุคในอดีต แล้วก็มีมีเหตุการณ์ที่จะต้องช่วยเหลือกันเพื่อที่จะย้อนกลับย้อนกลับไปในยุคโบราณให้ได้ แล้วด้วยความผูกพันตรงนั้นมันเกิดเป็นความรักกัน มันมันก็มีความรู้สึกว่าความรักที่มันเหมือนรักสามเศร้าอยู่นะครับ แต่ว่าด้วยการเสียสละของพระเอกในยุคก่อนเนี่ยเขาก็เลยเขาก็เลยต้องมาพบรักกับพระเอกในยุคใหม่นะครับ แล้วก็มันก็มีเหตุการณ์การขัดขวางกันบ้างในเรื่องราวทั้งหมดนะครับ โดยโดยคอนเซปต์สำคัญเนี่ยให้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นยุคไหน ไม่ว่าจะเป็นยุคอดีตหรือยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ก็ไม่สามารถกีดขวางเรื่องความรักได้นะครับ
ก็จริงๆ ตอนแรกก็มีความกังวลนิดนึงเพราะว่ามันเป็นเรื่องแรกใช่ไหมคะแต่ว่าเวลาที่เข้าไปแล้วคือทุกคนใจดีมากเป็นกันเองมากแล้วพอถ่ายกับพี่คิมมอนพี่ซูซี่กับทุกคนค่ะเขาก็แบบคอยแนะนำไปเรื่อยๆก็เลยแบบรู้สึกเรามีการพัฒนาการแล้วก็เวลาที่ถ่ายทำมันก็จะสนุกเราก็มีหลากหลายบทบาทที่เราได้มีโอกาสแบบมันมีความท้าทายเหมือนกันในเรื่องของภาษาในเรื่องของอ่าเรามีร้องท่อนลิเกด้วยเรามีแบบอ่ามีบู๊กับพี่ซูซี่ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยรู้สึกแบบค่ะ หนักมากจริงค่ะ เพราะว่าอ่าการเป็นนางงามกับนักแสดงมันจะแบบคนละ feel กันเลย การเป็นนางงามก็คือความคิดเห็นของเราเกี่ยวกับ topic หนึ่งแต่การเป็นนักแสดงคือต้องรู้ว่า background คนนี้เป็นยังไง เวลาพูดแล้วรู้สึกยังไง ฟังเขาแล้วแบบความคิดเป็นแบบไหน มันก็เลยมีการทำการบ้านลึกพอสมควรค่ะ เอ่อภาษามันก็จะมีในเรื่องของยุคโบราณนะคะที่เราจะต้องมีแบบศัพท์คำศัพท์ที่เราไม่ชินกับจริงๆมันก็จะมีบางศัพท์ที่หนูก็จะถามพี่ๆเวลาที่อยู่ในกองว่าขอโทษนะคะอันนี้แปลว่าอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเราไม่เข้าใจเราก็จะแสดงแบบอารมณ์ออกมาไม่ถูกเหมือนกัน โจทย์โจทย์ค่ะใช่คือของหนูคือด้วยมันเป็นภาษาไทยอะเราต้องอ่านหลายๆครั้งก่อนที่เราจะแบบสามารถจำได้ด้วยแต่เวลาที่เราจำเราก็ต้องรู้ว่าเนี่ยเราก็ต้องอย่าลืมที่จะฟังอีกคนนึงว่าเนี่ยถ้าเกิดคนนี้พูดแบบนี้เราควรจะรู้สึกแบบไหนค่ะอ๋อมีอ่านบทด้วยค่ะใช่เพราะว่าเราก็มีความกดดันอย่างที่บอกมันเป็นเรื่องแรกแล้วก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็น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 ไม่กี่เรื่องนะครับผมที่ที่ที่อ่านบทเพื่อทำการบ้านเนี่ยแล้วก็สนุกไปกับมันมากๆครับต้องบอกว่าดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้แล้วก็ถือว่าเป็นเอ่อพีเรียด ที่มันท้าทายผมมากกึ่งพีเรียดที่มันท้าทายผมมากเลยแล้วเล่นเป็นสองตัวละครด้วยซึ่ง โอ้โหมันก็อยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วกันครับเพราะว่าเอ่อจะได้เห็นบทบาทใหม่ๆการแสดงใหม่ๆแล้วก็ เอ่อความสนุกที่มันที่มันแตกต่างออกไปจากที่เคยเห็นผลงานก่อนๆของคิมแน่ๆครับก็ก็ยากครับแต่ดีว่าแบบว่าได้ได้ผู้กำกับได้ผู้ช่วยได้ทุกๆคนในทีมงานแล้วก็พี่ๆนักแสดงที่ที่เคยแสดงมาแล้วเนี่ยเขาเขาช่วยติวให้ครับผมหลายๆอันก็ต้องทำการบ้านหนักแล้วก็ต้องพูดให้เข้าปากซึ่งก็ผ่านพ้นไปได้แล้วก็ก็มีความสุขมากๆที่ได้ที่ได้ที่ได้ทำแล้วก็ทำแล้วก็ลุล่วงไปได้ครับผม
เรื่องนี้นะคะก็ได้พลิกบทบาทเนาะ ปกติซีจะไม่เล่นอะไรแบบนี้ สนุกสนานมากเลย ก็อยากจะขอบคุณช่องเก้านะคะ ที่ให้โอกาสซีได้มาเล่นบทบาทในสาวเปรี้ยวนะคะ ยุคปัจปัจปัจจุบันค่ะ เป็น modern ใช่ คือคนนี้เขาชื่อพอลล่าแล้วเป็นแบบ เอ่อนักแสดงนางแบบที่เปรี้ยว ซึ่งเขาก็ทำงานกับพระเอก แล้วก็หลงรักพระเอกด้วยนะคะ ก็อยากให้เขาแบบ เป็น คนคนเดียวของเราอะไรประมาณเนี้ย ซึ่ง พอมีฟ้าใสมาแล้ว เขาก็จะไม่ยอมค่ะ เพราะว่าเขามีความตั้งใจในชีวิตมากๆเลยในเรื่องของความรัก เอ่อเรื่องส่วนตัวแล้วก็ทั้งงานด้วยนะคะ อืมก็จะดูแบบว่าเป็นเป็นแบบสาวอิจฉานิดนึง ไม่ถือว่าร้าย ถือว่าแบบว่าตลกตลกโก๊ะโก๊ะแบบ แบบแบบเนี้ยค่ะแบบ mean girls อ่า
สาวมันมันสาวมันมันอย่างนี้
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ติดใจไหม
ชอบมากเลยค่ะ <laughs> แล้วเรื่องเนี้ยค่ะจะได้แบบว่าเอ่อ improvise ในเรื่องของบทด้วยนะซี่ก็มาแบบมาเติมมาอะไรอย่างเงี้ยไปจะมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่ให้ผู้ชมได้ได้ชมกัน แล้วก็จะได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกันด้วยนะคะสแลงแบบสนุกสนานมาก <laughs> ค่ะ สนุกค่ะทุกทั้งสองคนน่ารักมากเลย อืม แล้วก็คือทั้งสองอาจจะเป็นแบบว่านักแสดงที่ใหม่ ๆ อยู่ แต่เขามีความตั้งใจกันมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เล่นดีค่ะ เล่นดีมาก จริง ๆ
ก็ก็ฝากฝากเอ่อซีรีส์เรื่องเจ้าหญิงหลงยุคด้วยนะครับผมก็จะ on ตอนแรกเนี่ยนะครับผมในวันที่เอ่อสามเมษายนนี้นะครับผมทุกๆเสาร์อาทิตย์ครับเวลาหกโมงเป็นต้นไปนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับอืม
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ เรื่องนี้สนุกสนานมากมายค่ะ มีกิมมิคให้ดูหลายอย่างเลย
ช่องเก้านะคะ
<laughs>
และนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ในครั้งหน้าจะมีข่าวอะไรมาฝากคุณผู้ชมบ้างนั้น อย่าลืมติดตามกันในรายการ IPM Update วันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ